สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับอเล็กกินแซ่บค่ะ วันนี้ขอเมนู ไส้กรอกอีสาน แต่ว่าผิดคาดไปหน่อยทุกคน สั่งแม่ค้าว่าไม่ต้องหั่น แล้วก็เดินกลับมาเอาไอ้หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เลยได้เป็นลูกเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีพริกทอดให้ด้วยค่ะ ถึงดอง กระหล่ำค่ะ พริกสดแต่นี่ของเราเองนะ หอมหวานมาก ลูกละ2 บาทนะทุกคนน่ะ สมัยก่อนลูกละบาทเนาะ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ลูก2 บาทแล้ว แกงพริกค่ะ แต่เล็กก็จะชอบกิน อีกแบบหนึ่งที่แท่งใหญ่ๆจัมโบ้ที่เป็นวุ้นเส้นอ่ะ แต่ไม่ค่อยได้ผ่านได้ไม่ได้ซื้อกินเลย ปกติถ้าผ่านจะแวะซื้อตลอด แล้วก็มันกัดแล้วมันแบบ ถึงพริกถึงขิงเลย <laughs> รสชาติ อันนี้เขาก็ย่างใหม่ๆแล้วคนยังร้อนๆอยู่เลย อร่อย ขิงดอง กระหล่ำลวกหมดเลย อร่อยมากทุกคน แซมพริกก็อร่อย พริกสด หลายคนบอกว่าเล็กกินพริกอันนี้น่าอร่อยมาก ก็ถามไม่เผ็ดเหรอ FC ถาม มันไม่เผ็ดทุกคนมันเป็นพริกสด เรื่องนั้นมันจะ มีความนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เผ็ด ก็ชอบกินสิ่งนี้เรียกว่าไม่อร่อย กรอบดี พริกทอดตามสไตล์เราเลยค่ะ ใครอยากลองทานแบบเล็กลองไปซื้อมาทานกันนะคะทุกคน รสมากจึงมากค่ะ อเล็กติดตะกร้าไว้ให้ เอาหรือสำหรับใครที่อยากเอาไปทอดที่บ้านนะคะ ก็ได้ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยจ้า ขึ้นจากการหน้าโปรไฟล์เลยนะ เลิศมาก ไปแล้วค่ะ